ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ โมเมนต์แห่งความสุข สามพี่น้องตะลุยแดนเลโก้แลนด์ เรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตในเมืองนอกอีกแบบก็ว่าได้เลยนะครับ เมื่อคุณแม่ชมพู่อารยาได้เผยคลิปวิดีโอและรูปสามพี่น้อง พี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องเกลกำลังเที่ยวชมเลโก้แลนด์วินเซอร์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักเอามากๆเลยนะครับ เมื่อได้เห็นเด็กๆทั้งสามคนมีความสุขขนาดนี้ ซึ่งในอนาคตคุณพ่อน็อตวิศรุตเองก็ได้วางแผนเอาไว้แล้ว ที่จะให้ลูกๆได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งคุณแม่ชมก็ต้องขอเวลาทำใจถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากแม่ชมได้โพสต์รูปและคลิปไปก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวพี่สายฟ้าพี่พายุกันยกใหญ่ เช่น โคตรน่ารักเลย ท่านผอ ท่านประธาน ท่านประธานกับผอ น่ารักค่ะ เพิ่งทราบจากปากคุณสายฟ้าว่าเป็นผอ จากคลิปคุณโอ๊ตหลงรักท่านประธานกับท่านผอ แหม่ พี่สายฟ้ากับพี่พายุนี่แบ่งหน้าที่บริหารงานกันลงตัวดีนะครับ ว่าแต่น้องเกลจะนั่งเก้าอี้ตำแหน่งไหนดีครับ
อ่าได้งั้นบุ๊
แล้ว
โอเค
แล้วก็ไปปราสาทของเราเลย
งั้นทหารคนไหนนำไปนินจาโกเลย Let's go.
ก็กลับไปที่พักไอ้หนึ่ง
อ้าว ผมก็นึกว่าคุณรู้ทาง หิวน้ำเหรอ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ